สวัสดีครับ คำถามที่พบบ่อยก็คือว่าจะเลือกการ์ดจอไหน เพื่อที่จะไมน์แล้วจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ วันนี้จะมาอธิบายนะครับ ขั้นตอนแรกเข้าเว็บไซต์ what to mine dot com พอเข้า what to mine dot com แล้ว จะมีชื่อการ์ดจอให้เลือกครับผม สองบรรทัดนี้เราไปกด show more นะครับ คราวนี้อันแรกนี่ผมกดว่า หนึ่งหกหกศูนย์ Super ใส่การ์ดหนึ่งใบนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมา ค่าไฟท่านไหนที่จ่ายค่าไฟก็ใส่ค่าไฟได้นะครับ ผมจะใส่จุดหนึ่งสี่ดอลลาร์เท่ากับ สี่จุดสี่ บาทโดยประมาณนะครับ จากนั้นเรามากดว่า calculate พอกดเสร็จปั๊บเขาจะทวนนะครับ เรากำลังเลือกการ์ดจอ หนึ่งหกหกศูนย์ Super เราใส่ค่าไฟที่จุดหนึ่งสี่ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์ เขาก็คำนวณให้ครับว่าเราควรที่จะขุด Ethereum โดยผ่าน Ethash อันนี้รายละเอียด Block Time Reward Difficulty ไม่ได้สนใจมาก โดดมาเลยนะครับ โดดมาตรงที่ว่าจะได้เท่าไหร่ จะได้ สอง เหรียญต่อวันต่อ หนึ่ง ใบ หลังจากหักค่าไฟแล้วจะเหลือ หนึ่ง เหรียญเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ ถ้าหากว่าขุด Ethereum ไม่ได้เพราะเหตุผลอะไรก็ตาม แต่เร็วๆนี้เดือนธันวาเขาจะยกเลิกให้ขุด Ethereum เราก็สามารถขุดเหรียญอื่นได้ครับ ไม่จำเป็นต้องไปทิ้งการ์ดจอ อันถัดไปไม่ได้เพราะว่า NiceHash ก็ไปขุด Ethash อยู่ดี เราสามารถขุด Equilibra โดยใช้เอ่อ CryptoNight จี พี ยู โอเค เรามาดูตัวนี้นะครับ เอ่อ Market Cap มัน ห้าพัน กว่าดอลลาร์เอง มันเล็กมากเปรียบเทียบกับ Ethereum Ethereum ดูตัวเลขนะครับ เป็นเท่าไหร่อ่ะ สี่แสนล้าน ถูกไหม สี่แสนล้านดอลลาร์ ตัวนี้แค่ ห้าพัน กว่าดอลลาร์ ตัวนี้ได้ หลังจากหักค่าไฟแล้วจะเหลือ หนึ่งดอลลาร์ยี่สิบเจ็ดเซนต์นะครับ โอเค ต่อมา ถ้าหากว่าไม่ถูกใจกับ Equilibra ไปขุด Conceal ก็ได้ Conceal จะได้เท่าไหร่นะครับ จะได้ หนึ่งเหรียญสี่สิบห้าเซนต์หลังจากหักค่าไฟ เพราะฉะนั้นตอนนี้ Ethereum ได้ดีที่สุด โอเค ยกตัวอย่าง เราลองเปลี่ยนการ์ดจอดูนะครับ เราจะไม่ขุด หนึ่งหกหกศูนย์ Super ตอนนี้เราจะขุดตัวอื่นดูนะครับ ก็มาที่ Show More โอเคนะครับ เราเลือกเอาเป็นตัวไหนดีอะ สองศูนย์หกศูนย์ ดีไหมครับ เนี่ย โอเค สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ หนึ่งใบ เราเอาอันนี้ออกก่อน หนึ่งหกหกศูนย์ Super ออกก่อน เลื่อนลงมาที่ค่าไฟ ผมเสียค่าไฟ ผมใส่ค่าไฟเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นกด calculate โอเค ระบบจะทวนนะครับ เรากำลังเลือก สองศูนย์หกศูนย์ หนึ่งใบ เราเสียค่าไฟในอัตราจุดหนึ่งสี่ดอลลาร์ โอเค คราวนี้เขาก็จะบอกว่าตัวไหนที่คุ้มที่สุด ตัวที่ได้ return ดีที่สุดคือตัว Equilibra ตัวย่อของ Equilibra คือ เอ็กซ์ อี คิว นะครับ โอเค เมื่อกี้คุยเรื่อง Market Cap ไปแล้ว Market Cap ของตัวนี้แค่ ห้าพัน กว่า เอ้ย ไม่ได้ ห้าพัน ดิ ห้าล้านดอลลาร์ โทษที ห้าล้านดอลลาร์ เมื่อกี้ดูผิด จะได้ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ดอลลาร์ ต่อวันต่อใบ โอเคนะครับ เหรียญถัดไปได้ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ชื่อว่า Firo เห็นไหมครับ Firo ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเป็น Flux หลังจากนั้นเป็น Ethereum สองศูนย์หกศูนย์ Ethereum อยู่อันดับที่สี่ มาดูกันครับว่า Ethereum ได้เท่าไหร่ Ethereum ได้ หนึ่งจุดหกเจ็ด ดอลลาร์ หลังจากหัก เอ้ย หลังจากหักค่าไฟแล้ว เปรียบเทียบกับตัวนี้ Ethereum ได้น้อยกว่านะครับ แต่ว่า <coughs> ตัวเลขนี้มัน มัน มันไม่ได้ stable นะครับ มันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะฮะ ตอนนี้เราดู profitability เจ็ด วันที่แล้ว แล้วก็ เอ่อ ความยากลำบากของการขุดมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราดูของเฉลี่ย เจ็ด วันที่แล้วอยู่ปัจจุบันนะครับ เอาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่า เอ่อ การ์ด สองศูนย์หกศูนย์ ถ้าจะขุดแนะนำให้ขุด ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ คือแล้วแต่ความพอใจของคนเลย ขั้น ไอ้ประเด็นที่สองที่ควรน่า น่าคิดก็คือว่า เหรียญไหนจากนี้ที่มีโอกาสขึ้น ราคามีโอกาสขึ้น ก็จะขุดเหรียญนั้น เพราะคุณไม่ได้ได้มาเป็นดอลลาร์ คุณได้มาเป็นเหรียญของตัวนี้ เหรียญ เอ็กซ์ อี คิว เหรียญ Firo เหรียญ Flux หรือเหรียญ Ethereum โอเคนะครับ น่าจะ เอ่อ พอเข้าใจไหมครับ โอเคครับ คราวนี้ เอ่อ อันนี้คือ what to mine นะครับ อืม นอกจาก เดี๋ยวมันจะยาวไป เอาเป็นว่า nice hash เดี๋ยวทำอีกวิดีโอนึงดีกว่าครับ